สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส จากสยามไปพร้อมพงษ์นะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ต้องรอขบวนถัดไปนะฮะ ซ้ายมือก็เป็นสยามเซ็นเตอร์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสยามพารากอนนะฮะทุกคน ตอนเย็นๆก็คึกคักนะฮะ ก็จะมีเหล่าบรรดาคนที่เพิ่งเลิกงาน แล้วก็นักเรียนที่เพิ่งเลิกเรียนตอนเย็นมาเดินเยอะแยะเลยนะครับ มาแล้วนะครับทุกคน สถานีต่อไปเป็นสถานีชิดลมนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสยามสแควร์นะฮะ ก็เป็นพื้นที่ของจุฬาหมดเลยนะฮะฝั่งนี้
Next station ชิดลม
ตรงนี้ก็เป็นถนนอังรีดูนังนะฮะ ตึกสีชมพูก็คือโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันนะครับ หลังคาสีแดงๆนี้ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ และนี่ก็คือโรงพยาบาลตำรวจนะฮะทุกคน อันนี้เป็นสายสีลมนะฮะที่ผมเพิ่งมาตะกี้นี้นะฮะ นี่ก็คือโรงแรมไฮแอทเอราวัณนะฮะ ข้างล่างก็มีศาลพระพรหมเอราวัณด้วยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนมาสักการะบูชานะฮะสำหรับพระพรหมเอราวัณนะครับ
ชิดลม
ชิดลมนะครับ สถานีต่อไปเป็นสถานีเพลินจิตนะครับ
สถานีต่อไป เพลินจิต Next station เพลิน
ตรงนี้มีธนาคารกรุงศรีด้วยนะฮะ สำนักงานเพลินจิตนะครับ อันนี้เป็นถนนวิทยุนะฮะ
เพลินจิต
สถานีต่อไปก็นานานะฮะ เข้าสู่ถนนสุขุมวิทที่สถานีหน้านะครับ
สถานีต่อไป นานา Next station.
ตรงนี้เป็นทางด่วนนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานเขียวนะฮะ ที่มาจากทางสวนเบญจกิติ แล้วก็จะไปต่อที่สวนลุมพินีนะครับ เป็นทางเชื่อมระหว่างสวนเบญจกิติกับสวนลุมนะฮะ ตรงนี้โรงแรมเยอะนะฮะ อันนี้เป็นโรงแรมนานาโอเทลนะฮะ ตรงนี้เป็นโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คนะฮะ แต่รู้สึกว่าก็จะมีการปิดปรับปรุงนะฮะ ในส่วนของห้องอาหารนะครับ
สถานีต่อไป
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีอโศกนะครับ
Next station อโศก
ก็เป็นสถานีที่ผมคุ้นเคยดีนะฮะ สำหรับสถานีอโศกนะฮะ ตรงนี้มีอาคารไทม์สแควร์ด้วยนะฮะ สมัยมัธยมนี่ผมคุ้นเคยกับที่นี่บ่อยนะฮะ สถานีอโศกนะฮะ โดยเฉพาะ Terminal Twenty One นะฮะ ก็มาเดินบ่อยนะฮะ โดยเฉพาะช่วงเย็นนะครับ นี่นะครับ ห้าง Terminal Twenty One อโศกนะฮะ ก็ที่ Terminal Twenty One อโศกรวมถึง Terminal Twenty One พระรามสามนะฮะ ก็มีศูนย์อาหารราคาถูกนะฮะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะฮะ ซึ่งราคาแบบนี้เอาจริงๆข้างนอกก็หายากแล้วนะครับ อันนี้เป็นแยกอโศกนะฮะ และนี่ก็คือถนนอโศกมนตรีนะฮะ เป็นแยกที่รถติดเป็นประจำทุกเย็นนะฮะ โดยเฉพาะช่วงวันทำงานนะครับ ไม่ใช่แค่วันทำงานนะฮะ เสาร์อาทิตย์ก็ติดนะฮะ เพราะว่าคนมาช้อปปิ้งนะครับ มาเรียนพิเศษนะฮะ สำหรับน้องๆวัยรุ่นม.ปลาย ที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้เป็นห้าง เอ็มคอเทียนะฮะ เอ็มคอเทียพร้อมพงษ์นะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น เอ็มโพเรียมนะฮะ ไม่ใช่ Imperial นะฮะ เอ็มโพเรียมนะฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเดิน เอ็มโพเรียมกับ เอ็มคอเทียนะฮะ วันนี้จะมาเดินห้างเปิดใหม่นะฮะ ก็คือห้าง เอ็มสเฟียนะฮะทุกคน
みっかめまた、あのショッピング系。
ก็ถึงสถานีพร้อมพงษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ